MTS Podcast ผู้นำนักลงทุนอย่าให้การลงทุนของคุณหลงทาง
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับใครแนะนำท่านนักลงทุนในศัพท์ที่มีนักลงทุนถามเข้ามาใน Facebook ของ MTS Gold มากมายครับว่าที่พูดว่า Short Position หรือเป็นการที่จะทำกำไรในทิศทางขาลงนั้น หมายความว่าอะไร ก่อนอื่นครับศัพท์อันนี้ต้องขออภัยเป็นภาษาอังกฤษ ซึ่งไม่มีภาษาไทย เราก็มักจะเรียกทับศัพท์กันว่า short position short ที่แปลว่าสั้นนั่นเองนะครับ แต่ว่าความหมายในเชิงของนักลงทุนไม่ได้หมายความว่าถือ position สั้นไม่ใช่ครับคำว่า short position ของการลงทุนในทองคำหมายความว่าเราขายของไปทั้งๆที่เราไม่มีของอยู่ ขายของออกไป เช่นเปิด short position ใน Gold Future ครับ ไม่ได้หมายความว่าแสดงว่าเราไม่ได้มีสัญญา Gold Future ใด ๆ เลย แต่เราคิดว่าราคาทองคำจะลง เราก็ขายในราคาณปัจจุบัน เราเรียกว่าเปิดสถานะ short ทั้งๆที่เราไม่ได้มีสัญญาซื้อขายล่วงหน้า หรือแม้กระทั่งทองคำแท่งก็ทำได้ครับ เพราะนักลงทุนถือทองคำแท่งไว้เยอะแล้วเขาเรียกว่า short against port เอาของของตัวเองที่มีอยู่ขายลงมาในตลาด อย่างนี้เราเรียกว่า short position แล้วก็ซื้อกลับ การซื้อกลับเราเรียกว่าเป็นการปิดสถานะ short การซื้อกลับจึงเป็นการทำกำไรถ้าราคาได้ตกลงมาจริงๆ แสดงว่าเราสามารถลงทุนได้ถูกทาง ฉะนั้นการลงทุนในทองคำอย่างที่ผมเรียนท่านผู้ชมแล้วครับว่าไม่จำเป็นที่จะต้องรอทองคำขึ้นอย่างเดียว ในการลงทุนทองคำในโลกยุคปัจจุบัน หลายครั้งที่นักลงทุนบอกว่าติดสถานะซื้อสูงอยู่จำนวนมาก จะทำกำไรกับมันอย่างไร และวางไว้ทองก็ไม่งอกคำแนะนำก็คือเอาทองที่ท่านมีขายลงมาก่อน ในจังหวะที่ราคาสูงอยู่ หรือราคาที่เราคิดว่ามันเด้งขึ้นมานะครับ เราขายออกไป เราเรียกว่า short ของที่เรามีอยู่ หรือขายของออกไปเพื่อหวังที่จะซื้อคืนกลับมาในของชิ้นเดียวกัน แต่ราคาถูกลงครับ เช่นเราขายของไปที่ราคา 24,000 บาททองคำแท่ง แล้วเราซื้อกลับมาที่ 23,000 บาท อย่างนี้เราก็ได้ทองคำแท่งน้ำหนักหรือก้อนเท่าเดิม แต่เราได้กำไรเพิ่มบาทละ 1,000 บาทครับ นั่นก็คือวิธีการทำกำไรในทิศทางขาลงที่เราเรียกว่าเปิดสถานะ short position นั่นเอง ฉะนั้นการทำ short position ก็หมายถึงการขายไปก่อนล่วงหน้าโดยไม่มีของครับ ฉะนั้นการลงทุนจึงจะสามารถทำกำไรได้ในทิศทางขาลง สวัสดีครับ
MTS Podcast ผู้นำนักลงทุนอย่าให้การลงทุนของคุณหลงทาง